คุณค่ะขอบคุณครับ
ครับ
เบอร์ห้าไม่ได้นอนมาครับ เบอร์ห้าทำงานมาครับ
น่าถูกต้อง
ใช่ครับใช่ไหมครับเสี่ย
ใช่ใช่ใช่ทำงานมา
มันเปลี่ยนอารมณ์แอดมินอะ ออกจากพัก
โอเค
นิ่งนะนิ่งนะ
นิ่งอะไม่ดี ไปลุย ไอ้ดอมทำไมนาน
อืมเดินช้าๆสิ ตามไม่ทัน
เดินไวเกินอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ห้าครับ
แล้วคุณแบงค์มาเปล่า
บอสครับบอส
บอสเออ
บอสมา
หน้าเหมือนกันขอบคุณค่ะค่ะ
ฝากด้วยนะครับ สีเขียวนะสีเขียวเบอร์ห้าสีม่วง
ค่ะค่ะค่ะ เบอร์ห้าประหยัดไฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบอร์ห้าประหยัดไฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเบอร์พี่แบงค์มาให้ครับ พี่แบงค์เบอร์ห้าครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยิ้มทุกหลังเฮ้ยขอบคุณครับ ฮะแข่งเลยเฮ้ยเราไม่ได้มาทำไม่ได้มาวิ่งมาทำงาน ไม่ได้มาวิ่งมาทำงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แบงค์เบอร์ห้าครับ สวัสดีครับ เหลืออีกตั้งเก้าชั่วโมงต้องนั่นหน่อยจ้ำหน่อย
สามชั่วโมง
อ้าวสามเหรอทำไมไม่
สามสามเนี่ย
ผ่านไปแล้วสาม ผ่านไปแล้วสามเหลือเจ็ดไม่เหรอ
เราเดินกัน
หกขอโทษครับ
เจ็ดชุม ผ่านไปแล้วสี่ สาม เนี่ยสี่
อ่า
สาม
น่าจะ สวัสดีครับ ครับฝากพี่แบงค์เบอร์ห้าด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แบงค์เบอร์ห้าด้วยครับ
วันนั้นก็มาแล้วเอาเก็บไว้ลูก
มาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้วมาแล้วรูปหล่อมาแล้ว
มาแล้วมาอีกที รูปหล่อมา พอดีวันนี้รูปหล่อกว่ามา
เออใช่ใช่
<laughs> ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ทีนี้เอาใบ คนเลือกตั้งเนี่ยมันมีสองใบครับ แล้วมีใบประชามติอีกใบนึงนะ
เนี่ยงงนะเนี่ยยายงงนะ
อ่ะงง อ้าวยายงงพอดีเลยสวัสดีครับงงยายงงพอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายนิดเดียวนะครับบัตรสีเขียวเนี่ยเป็นบัตรสสเขต
งงอ่ะ
นะครับเลือกสมัครสสเขตนะครับ ก็การง่ายๆเลยแบงค์ห้า นะแล้วบัตรสีชมพูเนี่ยนะครับเป็นบัตรพรรคบัญสสบัญชีรายชื่อก็เลือกพรรคการเมือง นะจำได้ไหมรอบที่แล้วมีสองใบ คนกับพรรค ใช่ไหมครับแต่ว่าคนละสีรอบนี้ เขียว แบงค์ห้า
ยังไม่ ยังไม่กล้ายืนยันนะ
อ่า
ไปเดินไปสองเก้า ลืมอย่างเงี้ย
ถ้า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 ไม่งงนี่ฮะ พับเอาไว้ใส่กระเป๋านะครับ
เอาวางนั่นลูกเออเออวางนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ่านะนะ โอเคพับเอาไว้ใส่กระเป๋านี่ครับ เขียว ชมพู ง่ายนิดเดียวนะก่อนนอนก็มาดูสักที จำได้เลยนะครับแล้วก็มีบัตรประชามติสีเหลือง
เนี่ยยังไงอะรุ่นเรื่องไอ้นี่รักษาหน้าสามสิบบาท
สามสิบบาท
อยากไปรักษาที่เดิม
โรงพยาบาล
อยากไปรักษาที่เดิมเอ่อมงกุฎใช่ไหมครับ
อยากไปรักษาที่เดิม
ชนะน่ะ
มงกุฎวัฒนะใช่ไหมครับก็
ใช่ อยากไป
ตอนนี้ตอนนี้คุยกับเอ่อหมอเหรียญทองอยู่นะครับก็เขาอะบอกว่าถ้ารัฐบาลจ่ายเขาเขาก็พร้อมจะรับเอ่อผู้ป่วยไป ไปรักษาที่เดิม
ที่อื่นแบบว่าเราอายุมากแล้วเราไม่มั่นใจไง
มันไกลเนาะเปล่าอ่ะ ใช่ครับมันไกลโอเคแน่นอนครับแน่นอนครับเอ่อถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเราจ่าย
เนาะ
ตอนนี้เร่งอยู่
เขาเอาใจใส่ดีไง
เร่งอยู่ครับครับเข้าใจ
แล้วไอ้อย่างราชวิถีแต่ก่อนโดนด่า
แต่จริงๆแล้วพี่แบงก์ก็บอกเขาพยายามจะเร่งให้อยู่นะฮะพยายามพี่แบงก์ก็พยายามเร่งให้อยู่เป็นรัฐบาลไม่เป็นรัฐบาลถ้าได้เป็นสสเขาก็จะไปเร่งให้ให้ให้จ่ายเอ่อหนี่หมอเหรียญทองนะครับเราจะได้เขาก็บอกว่าถ้ารับปุ๊บเขาก็อยากช่วยนะเขาอยากช่วยผู้ป่วย
ดีแล้ว แต่ไม่ใช่ช่วยยายคนเดียวช่วยเยอะ
ใช่ครับหลายคนมากแล้วมีคนบ่นหลายคนมากเขาก็อยากเข้าไปเพราะว่ามันมันใกล้ไงมันใกล้ที่นี่มากกว่าใช่ไหมครับ
มันมันเขาดูแลดีด้วย
อืมเวลาดีด้วย
เออเอาใจใส่ดีพูดดีไอ้โรงพยาบาลรัฐโดยตรงเนี่ยมันขู่จน
ครับ ครับ ครับ
บอดจะ
อ่าครับได้ครับ
ว่าจะไปก็ช้า
ได้ครับครับครับ
เนาะ
ได้ครับ
ฝากด้วยลูก
โอเคครับจะเร่งให้ครับขอบคุณมากครับ ขู่โรงพยาบาลรัฐมีขู่เขาด้วยเหรอวะขู่ประชาชนวะ ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แบงค์เบอร์ห้าครับ ฝากด้วยนะฮะ เหลือไม่กี่วันแล้วครับ อ๋อได้แล้วเนี่ยแต่ว่าอันนี้นะข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีครับ
เออนี่แหละจะดูว่า
สีเขียวสีชมพูอ่าสีเขียวเบอร์ห้าแบงค์ศุภณัฐ
อันนี้น้องมาใช่ไหม
น้องครับน้อง
ปกติคุณแม่มาได้คุยนะ
ใช่ ครับครับ ได้ครับฝากไว้นะโอเคครับขอบคุณครับ
อ่า ดูบ้านก็
ปกติคุณแบงค์มา เมื่อกี้พี่แบงค์เข้ามานะครับไม่ไม่ผมมากนะ นี่ ตอนนี้ยังด่าไอโออยู่ป่ะเนี่ย ฮะ
หืม
ด่าไอโออยู่ป่ะเนี่ยตอนนี้
ครับ
ไอโอคนหนึ่งสองสามคน
ด่าอยู่เหรอ โอเคปล่อยเข้าไปมาสับคืนเฮ้ย เดี๋ยว
แจก ครับ
โอ้ มาจะมา มาหมด สวัสดีจ้ะ โอ้ยได้บัตรแล้วเหรอ หน้าข้างหลังเนี่ยมันจะสีเขียวสี
ขอถ่ายรูปให้หลานดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
แต่ทีนี้
หลานเหรอ
ใช่เขาชอบอยู่ตรงนู้น
หลานอยู่ไหนอ่ะ
ใช่
อ๋อถ่ายผมคนเดียวเหรอ
ใช่เขาถ่ายว่ามาเพราะว่ามันมีปฏิทินอยู่แล้วเขาก็ดูทุกวันไง
ถ่ายรูปด้วยกันได้นะฮะ
หลานชอบเฉย
ผมน้องพี่แบงค์
หนูนั่งตลอด
ขอบคุณครับ
ทั้งซุป
ทางซุ้มเลยขอบคุณมากครับ แจกมาก
สีเขียวก็ให้พี่ ตอนนี้
ดีครับอ่ะ
มีแต่แบบเก่า
สวัสดีครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
ลบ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 